บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
นี
สวัสดีค่รับ
โอเคโอเคสวัสดีกันเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ถ้าพูดภาษาปารากวัยทักภาษาอังกฤษก็พอ
Hello สวัสดีครับ
เออ
Hi นะ
Hello, good evening.
นี่เย็นๆแล้ว เชิญชวนทุกคนให้ดูคืนนี้หน่อยเป็นภาษาอังกฤษ
Please come to see our Bad Buddy series, the final EP, in this night to 8 p.m.
8:30
At
ใช่ไหม
8:30 8:30 p.m.
8:30
PM
8:30 p.m.
<laughs> ผมไม่มีในสคริปต์อันนี้พี่ถามไม่มั่วไม่มีในสคริปต์
On GMMTV and you can see ย้อนหลังเรียกว่าอะไรนะ
ย้อนหลัง rerun
Rerun at WeTV at 10:30, yes, p.m.
yes โอเค
Thank you.
ณนนท์น่ารักไหม
น่ารักโอ้ย
เอ้ยอันนี้ตอบตรงคำถามถือว่าไม่ได้ ให้
เดี๋ยวนันนนท์มาทำมืออะไรอ่ะนันนนท์มาทำมืออะไรอ่ะ
อะไร นะ
ไม่ใช่นันนนท์ทำมืออะไรอ่ะนันนนท์ทำอย่างเงี้ย
แป๊บนะ แป๊บนะ
ให้ทีมงานบอกให้ทีมงานบอกให้
ไม่ไม่ไม่ ไม่เมื่อกี้ กูตกใจว่าแบบมันเร็วแล้วกูก็หันตามมึง
เอามาหันด้วยอย่างนี้เขา
กูไม่ได้หันตามมึงกูไม่ได้ทำให้มึงหันตามกูกูหันตามมึง
อ๋อกูหัน
เมื่อกี้กูตกใจ
แต่ว่ามัน
มึง
เพราะว่าเมื่อกี้มึงหันก่อนแล้วกูก็อ้าวทางนี้กูก็หันนี้เลย
ใช่ แต่ว่า
กูตกใจ
เขาแต่ว่าถือ
ก็เขาก็ขี้โกงนี่ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ขี้โกงเพราะว่าได้เพราะคุณหันไปเอง
โอเค โอเค
กับตัวละครภัทร
อยากบอกภัทรว่าขอบคุณภัทรมากนะที่ มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ให้กูได้ไปเรียนรู้มึงให้กูได้ไปรู้ว่ามึงเป็นใครมึงก็เป็นคนที่คล้ายๆกูแหละภัทรกูก็ มีความสุขมากนะที่ได้ลองเล่นเป็นมึงที่ได้แบบเรียนรู้วิธีการคิดหรืออะไรของมึงหลายๆอย่างที่เป็นมึงมันส่งผลในชีวิตกูให้กูเปลี่ยนไปหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจความเท่คูลกากๆหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากบอกคือ คิดถึงมึงนะภัทร
ละครปราณ
โอ้ยมาบอกถามอะไรตอนนี้เนอะพี่เลโอนะ
โห พูดยังไงก็พูดไม่หมดอ่ะแต่
นึกย้อนกลับไปตอนถ่ายอะไรต่างๆ เป็นไงรู้สึกมันปราณได้สอนอะไรเราบ้างตัวละครตัวนี้
อย่างแรกมันก็ขอบคุณแหละขอบคุณปานที่ ให้ได้เป็น ตัวกลางในการ เป็นปาน ขอบคุณที่เข้ามาทำให้เป็น มนุษย์มากขึ้นทำให้เรา เห็นมุมที่ น่ารักของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเห็นความ พาเราไปเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ภัทร วัย กร อิงหรือพาหรือว่าพ่อแม่เราเองอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ เชื่อใจเราให้เราเป็นปานอ่ะ ก็ คิดถึงปานเหมือนกันครับ
โอเค